ดิฉัน นางสาวชลิสา ยุทธไกรกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด ระดับชั้นปวช 2 แผนกการตลาด ซึ่งเป็นหลานคุณพ่อสังขาร จรอนันต์ ขอนำเรียนประวัติของคุณพ่อสังขาร จรอนันต์ พอสังเขป ดังต่อไปนี้ คุณพ่อสังขาร จรอนันต์ เกิดวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2489 เป็นบุตรของคุณตาบุญ จรอนันต์ คุณยายโม่ จรอนันต์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 10 คน 1. พ่ออ่อนตา จรอนันต์ เสียชีวิตแล้ว 2. พ่อโทน จรอนันต์ เสียชีวิตแล้ว 3. แม่เหมือน ศรีพนา เสียชีวิตแล้ว 4. แม่พัด ทองภู ยังมีชีวิตอยู่ ประกอบอาชีพส่วนตัว อยู่บ้านสระแก้ว อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม 5. แม่มี อาจมูลลา ยังมีชีวิตอยู่ ประกอบอาชีพส่วนตัว อยู่ที่อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ 6. แม่ทองสุขสำราญ ยังมีชีวิตอยู่ ประกอบอาชีพส่วนตัว อยู่ที่บ้านก่อ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด 7. พ่อวาน จรอนันต์ ยังมีชีวิตอยู่ ประกอบอาชีพส่วนตัว อยู่ที่อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ 8. แม่แก้ว โคตรเสนา เสียชีวิตแล้ว 9. พ่อสังขาร จรอนันต์ ผู้วายชน 10. แม่ทองดา เวียงดอนก่อ ยังมีชีวิตอยู่ ประกอบอาชีพส่วนตัว ที่บ้านโนนพิบาล อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการศึกษา คุณพ่อสังขาร จรอนันต์ เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนวัดบ้านเหล่าล้อ ตำบลศรีสมเด็จ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อเรียนจบแล้วไม่ได้ศึกษาต่อ ได้ออกมาทำงาน ช่วยพ่อแม่ ทำนา ทำไร่ ทำการเกษตรต่างๆ อยู่ที่บ้านก่อ ตำบลศรีสมเด็จ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่ออายุครบ 21 ปีแล้ว ได้ไปคัดเพื่อทหาร ได้ใบดำ ต่อมาจึงได้อุปสมบทแทนคุณบิดามารดาจำนวน1 พรรษา ชีวิตการสมรส คุณพ่อสังขาร จรอนันต์ เมื่อปีพุทธศักราช 2511 ได้สมรสกับคุณแม่สุนทร ยุทธไกร ได้อยู่กินด้วยกันประมาณ 2 ปี เนื่องจากคุณพ่อเป็นคนขยันขันแข็ง สู้งานหนักเบามาโดยตลอด จึงทำให้คุณพ่อปวดขาเป็นอย่างมาก ภรรยาและญาติจึงพาไปพบหมอที่โรงพยาบาลจังหวัดมหาสารคาม หมอลงความเห็นว่าคุณพ่อเป็นโรคมะเร็งกระดูก หมอจึงได้ส่งต่อไปโรงพยาบาลศิริราชกรุงเทพมหานคร หมอได้ช่วยรักษาจนหมดความสามารถก็ไม่หาย จึงได้ทำการผ่าตัดขาและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล 1 เดือน หมอจึงให้กลับบ้านได้ เมื่อหายดีแล้ว คุณพ่อเป็นช่างจักสานมาก่อน และได้ประกอบเป็นอาชีพเพื่อเลี้ยงครอบครัวจนมีฐานะมั่นคง แต่คุณพ่อและคุณแม่อยู่ร่วมกันมาไม่มีบุตรธิดาร่วมกันเลย ด้านทางศาสนา พ่อสังขาร จรอนันต์ เป็นผู้มีใจบุญสุนทาน ได้บริจาคทรัพย์ส่วนตัว สร้างฐานะวัตถุในวัดอยู่ตลอดไม่ได้ขาด จนเป็นที่รักใคร่ของญาติๆและลูกหลานเป็นตัวอย่างที่ดี ชีวิตการเจ็บป่วย คุณพ่อสังขาร จรอนันต์ ปกติเป็นคนมีสุขภาพแข็งแรง ไม่ค่อยมีอาการเจ็บป่วยมากนัก ต่อมาเมื่อมีอายุมากขึ้น สุขภาพร่างกายก็ย่อมทรุดโทรมเป็นธรรมดา เมื่อปีพุทธศักราช 2560 คุณพ่อมีอาการวิงเวียน ปวดเมื่อยตามร่างกาย ภรรยาและหลานๆ จึงได้พาคุณพ่อไปพบหมอที่โรงพยาบาลศรีสมเด็จ หมอลงความเห็นว่า คุณพ่อเป็นโรคเบาหวานความดัน จึงได้จัดยาให้กินรักษาตัวอยู่ที่บ้าน คุณพ่อก็ได้ปฏิบัติตามที่หมอแนะนำ กินยารักษาโดยสม่ำเสมอมาตลอดระยะเวลาร่วม 6 ปี จนมาถึงวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2566 คุณพ่อก็ได้นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้าน เวลาประมาณ 10 นาฬิกา คุณพ่อได้นอนหลับไป บังเอิญมีแมลงมากัดที่ขาคุณพ่อ สะดุ้งตื่นขึ้นมา รู้สึกเจ็บป่วย วิงเวียน อาเจียน ท้องเสีย ภรรยาและญาติๆได้นำส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศรีสมเด็จ แต่อาการไม่ดีขึ้น หมอโรงพยาบาลศรีสมเด็จได้ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด วันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2566 เวลาประมาณ 18 นาฬิกา พักรักษาตัว1คืน อาการของคุณพ่อไม่ดีขึ้น หมอจึงทำการรักษาจนสุดความสามารถ และให้ยามากินรักษาตัวที่บ้านต่อ จนถึงวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2566 เวลา 8:40 นาที คุณพ่อสังขาร จรอนันต์ ก็ได้จากไปอย่างสงบนิ่ง สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับภรรยาและญาติญาติเป็นอย่างยิ่ง สิริอายุ 76 ปี 8 เดือน 4 วัน ขออ่านกลไว้อาลัยแด่ดวงวิญญาณของคุณพ่อ 1 กล มีพ่อได้รองรับซับน้ำตา โอ้พ่อจ๋า พ่อจากไปไม่หวนกลับ พ่อลาลับไกลโพ้นเกินค้นหา ขอจดจำคุณความดีพ่อมีมา ชั่วชีวาจารึกไว้แนบในทรวง แม้นคุณพ่อไม่อยู่รับรู้เถิด พ่อประเสริฐกว่าใครยิ่งใหญ่หลวง แม้แผ่นฟ้ามหาสมุทรสุดทั้งปวง มิอาจล่วงเลยลับนับพระคุณ หากคุณพ่อเหนื่อยนักนอนพักเถิด จงสุขเลิศด้วยกรรมดีที่เกื้อหนุน หลับสนิทเถิดพ่อจ๋าอย่าวาวุ่น ขอผลบุญนำสุขอยู่ทุกการ ขอตั้งจิตอภิวาทแทบบาทพ่อ ขอไตรรัตน์เป็นฉัตรต่อก่อสุขสาร หากชาติหน้าฉันใดได้พบพาน ขอกราบกรานเป็นลูกพ่อต่อไปเอ่ย ด้วยรักและอาลัยยิ่งจากลูกหลานตระกูลจรอนันต์ขอบคุณค่ะ